ขมคาลาย แมงกินล่ะพี่น้อง เพิ่นออกนำกันพี่น้อง ขมคาลายกับขมดง ต้นอีกดอกหนึ่ง ดอกยังน้อย ก้อยแซ่บพี่น้องซ้ำนี่ อุ้ย เห็ดผึ้งเขาตัวนี้พี่น้อง ว้าย เห็ดผึ้งแซ่บด้วยพี่น้องนี่ แกงหวานจ่วยๆ มาเลาะป่ายามแลงวันที่ 26 พี่น้อง อุ้ย หมานแล้ว หมานแล้ว ทั้งขมทั้งหวานออกนำกันพี่น้อง ผึ้งขมกับผึ้งหวานออกฮ่มเดียวกันเลย ผึ้งขจรพี่น้อง เป็นเงาเลยพี่น้อง แกงแซ่บคือกันจ้ะ ดอกออกห่างหมู่ ปวกดอกเดียวเฮ็ดพีวีอยู่พี่น้อง ผึ้งบักอือ ผึ้งขจรออกอ้อมโพนเลยพี่น้อง แต่ดอกใหญ่ๆ เห็ดผีเบื่อออกหลายคักพี่น้อง เต็มดงเลย ถ้าแม่นเห็ดกินได้ออกเนี่ย คือสิเก็บบ่หวาดบ่ไหวพี่น้อง ก็เป็นสัญญาณที่ดีอยู่จ้ะ ถ้าเห็ดผีเบื่อออกหลาย เวลาเห็ดกินได้ออก มันก็สิออกหลายคือกันจ้ะพี่น้อง สวยประหารพี่น้อง งามคัก แต่ปิดชีพได้อะ ผึ้งขจรดอกใหญ่ๆ พี่น้อง ขมดง เก็บมาบ่ได้ถ่าย ดอกบักใหญ่พี่น้อง บ่มีความขมระบานปานนี้ ขมดง จะใส่บิ๊กๆ เลยพี่น้อง ดอกใหญ่ นะพี่น้องเห็ดผึ้งข้าวใหญ่ ดอกบักใหญ่ ขมดงพี่น้อง ชาวบ้านแถวนี้เพิ่นบ่กินเห็ดขมพี่น้อง งามแต่ดอกใหญ่ๆ ขาใหญ่ๆ พุ่นน่ะ ดอกซ้อนกันก็มี เพิ่งบือแกงแซ่บเด้อพี่น้อง ยำกึดๆ ยอดดอกบักใหญ่ บ่ขมบ่เฟือนเด้อนี่พี่น้อง มาฮอดบ้านละพี่น้อง หมานอยู่พี่น้อง เข้าป่าแป๊บเดียวชั่วโมงกว่าเกือบเต็มตา มีเห็ดเผิ้งหลายชนิดเนาะพี่น้อง เห็ดเผิ้งขจร เห็ดเผิ้งขมดง เผิ้งหวาย ขาลายพี่น้อง นี่เห็ดเผิ้งข้าวเหง้าหนึ่ง โอ้ย ออนซอนหลาย หาหมู่จั่งใดก็บ่พ้อ ได้เหง้าเดียว มื้อใหม่จั่งสิไปใหม่พี่น้อง เข้าบ้านสิ เข้าป่า 4 โมงแลง ก็มาฮอดบ้าน อัน 6 โมงพี่น้อง ก็ไปกลับครึ่งชั่วโมง ก็อยู่ในป่าชั่วโมงครึ่ง ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง พอได้อยู่ได้กิน แล้วจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อจ้าเด้อ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง โชคดีมีชัย ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรง พ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ